วัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เช้าเช้ากับนะคะ วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เดือน10ปลายปลายเดือนแล้วมั้งแอดมินก็จำวันที่ไม่ได้นะคะ อันนี้คือศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ อีสานใต้นะคะ มันเป็นของทางราชการเขานะคะ มันก็มีแต่ละจังหวัดก็มีเป็นซุ้ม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 แล้วก็คือรอบๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนู้นคุณแฟน <laughs> ข้าราชการบำนาญนะคะ อายุเก็บ 80ไปลายๆนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะก็เราก็เป็นผู้ดูแลเขาก็ตามนี้นะคะ กิจกรรมของเราก็ เช้านี้แอดมินก็นะคะมาออกกำลังกายนะคะ วันนี้ก็สายเลยนะคะ ที่คือในจังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้คือศูนย์ของส่วนราชการนะคะ ส่วนราชการ ฝั่งนู้นนะคะ ที่ศาลากลางนะคะศาลากลางที่เขาตั้งใหม่นะคะ ตั้งใหม่ประมาณปีหนึ่งปีกว่านะคะ ที่เนี่ยกำลังโครงสร้างนะคะแล้วมันก็มี อาณาเขตของเขานะคะ ศูนย์ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตั้งใหม่พอย้ายออกมาจาก ใจกลางคือมันแออัดของทางในจังหวัดสุรินทร์นะคะ มันก็ห่างกันประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะคะ ในส่วนบ้านแอดมินเองอยู่ทางส่วนนู้นนะคะ แต่โดยรวมมันจะเป็น กลุ่มหมายถึงว่ากลุ่มเครือญาติเยอะๆนะคะ ทีนี้แอดมินก็ไม่อยากไปก้าวก่าย ในส่วนของที่ว่า เป็นภาพลักษณ์ <laughs> บ้านเก่าแก่ของตระกูลเขานะคะ อันนี้แอดมินก็ ถ้าโครงสร้างบ้านเสร็จยังไงเดี๋ยวแอดมินจะถ่ายเป็นตัวบ้านสำเร็จรูปให้ดูต่อช่วงงานกันแล้วกันนะคะนี่คือความ อันนี้ความ กิจกรรมงานแต่ละวันนะคะ โอเคนะคะ ค่ะ อันนี้ในส่วนย่อยนะคะแอดมินชอบมากนะคะแอดมินชอบมากตรงที่เมื่อเช้านี้คือตอนนี้คือแอดมินวิ่งได้นะคะ ถ่ายเงาตัวเองด้วยแอดมินวิ่งได้นะคะ ประมาณเฉลี่ยนะคะ เช้านี้ก็ประมาณ รอบยาวนะคะ อาจารย์แกวิ่งเดินง่ายๆง่ายๆก็คือวิ่งได้เฉลี่ยอยู่ประมาณวิ่งดีมากนะคะ เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก นะคะ ประมาณสักนะคะ ประมาณ 3-4 รอบ4 รอบรอบละ2 กิโลเมตร ราวๆ8 กิโลเมตรกว่านะคะ วันนี้แอดมินวิ่งได้นะคะ ก็คือมันก็ relax นะคะ ในการที่ว่า เขาเรียกว่าอิสระทางเวลาอิสระทาง <laughs> ที่ว่าไม่ต้องทำกับข้าวไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพราะแอดมินก็คือให้ คนเขาเรียกว่า เขาเรียก คนดูแลนะคะ คนดูแลบ้านอ่ะ คนดูแลฝั่งนี้นะฝั่งคนดูแลไม่ถึงว่ากลุ่มเครือญาติเขาแหละนะคะทำกับข้าวให้นะคะจ่ายค่ากับข้าวจ่ายเงินให้เขาไปนะคะ เพราะการทำกับข้าวมันอาจจะเสียเวลาประมาณช่วงนิดนึงนะคะ เช้าๆก็ราวๆประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่แอดมินได้เวลาตรงนี้มาออกกำลังกายนะคะ ถ้าเราตื่นสายได้ก็เป็น กำไรชีวิตว่าตื่นสายได้6 โมงเช้าปกติแอดมินจะตื่นประมาณตี 5เนาะ นี่นะคะ อันนี้ คืออันนี้เป็น เขาเรียกว่าศูนย์ส่วนราชการนะคะ มันก็จะเป็น เขตกว้างและร่มรื่นนะคะ ชอบแอดมินชอบมากตรงที่สนามวิ่งเขา ชอบมากเลยนะคะ ปลื้มเลยอ่ะคือปลื้มใจเลยว่าสนามวิ่งเขามันเป็นแบบ เป็นรอบยาวรอบยาวๆนะคะ รอบยาวๆเลยนะคะ รอบแบบ คือรอบหนึ่งอ่ะวิ่งรอบหนึ่งได้ประมาณสัก รอบหนึ่งอ่ะได้ประมาณสัก เฉลี่ยอยู่ประมาณ2 กิโลเมตร วิ่งได้สัก4 รอบก็8 กิโลเมตรสบายๆ นะคะ คือปลื้มตัวนี้เดี๋ยวแอดมินพาดูศาลานะคะศาลาที่ คล้ายๆที่ เป็นแหล่งขายของหรือแหล่งประสานงานหรือแหล่ง อะไรที่ <laughs> สวัสดีครับ มีน้องหมามาด้วยน้องหมาที่จริงๆน่าเป็นหมาของทหารนะคะที่เขา เฝ้าอะลงไปละ เฝ้ายามที่นี่นะคะเขาจะมีข้างในสุดอะมันจะมีเป็นซุ้มบ้านอะบ้านที่เขาดูแลพื้นที่นะคะ ดูแลพื้นที่ เดี๋ยวจะ แอดมินจะยกให้ดูแผนผังนะคะของศูนย์ ส่งเสริมอาชีพอีสานใต้นะคะอันนี้เป็นศูนย์รวมของเขตอีสานใต้นะคะ เนี่ย ให้ดูนะ ที่แอดมินวิ่งเราจะเป็นถนนนะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างเขาเนาะ เป็นถนนรอบๆชอบมากเลยอากาศดีดี ชอบมากเลยคือแอดมินปลื้มเลยนะอากาศอย่างดีเลยนะคะเนี่ยอากาศดีดีนะคะ จึ๊ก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  มนุษย์สี่ขา อันนี้ก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจ้าของโครงการเขานะคะ โอเคนะคะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะนี่เป็นครึ่งท่อนจะลงเฟซไว้นะคะ